สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story ช่องของเราจะมีการอัปเดตคลิป อ่านไพ่ความรักรายเดือนให้กับเพื่อนๆในทุกๆเดือน และคลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม รบกวนเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุล นี่คือการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคมให้กับคุณนะคะ รับชมได้นะคะทั้งเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะคะ การแบ่งวันที่นะคะสามารถดูได้ทั้งการแบ่งวันที่แบบไทยนะคะ แล้วก็แบบตะวันตก วันที่จะใส่ไว้ให้ในช่อง description box เพื่อนสามารถเข้าไปเช็คดูได้ แจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าการอ่านไพ่นะคะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใคร เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่ตรงกันกับของคุณ ถ้ามันไม่ตรงกับสถานการณ์ของคุณเพื่อนๆก็ผ่านคลิปนี้ไปได้ เลือกรับเฉพาะสิ่งที่ตรงกับคุณ แล้วก็ฟังแล้วมีความสุขทางใจ แล้วก็มีประโยชน์กับคุณนะคะ และพลังงานที่อ่านนะคะ อาจจะสลับกันระหว่างพลังงานในตัวตนของคุณกับคนที่คุณรักนะคะ โอเค เรามาเริ่มการอ่านกันเลยนะคะ โดยในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะอ่านเป็นพลังงานหลักๆก่อนนะคะ เป็นพลังงานของตัวคุณ เป็นพลังงานของคนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึง หรือคนที่คุณกำลังดีลอยู่นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานความรักระหว่างคุณสองคนนะ ดูเหมือนว่าตัวเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คุณก็เป็นจักรพรรดินะคะ ผู้ซึ่งยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คือความหมายของไพ่จักรพรรดิเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะ คือตัวคุณเองค่อนข้างรู้จักตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง มีความเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองนะคะ ถ้าจะมีข้อเสียในด้านความรักก็อาจจะเป็นประมาณว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบบังคับ หรือว่าอาจจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าอาจจะอยากให้ความรักมันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการ เป็นคนที่ผูกผูกขาดอำนาจอะไรประมาณนี้นะคะ ในความรักนะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกกับคนที่คุณรักอย่างอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าก็เป็นลักษณะนิสัยของจักรพรรดินะ จะ จะอาจจะถนัดในเรื่องการปกครองดูแลมากกว่า หรือไม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็อาจจะมีความแตกต่างกับเขานะคะ ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม หรือว่าอายุก็ ก็อาจจะได้นะคะ ในบางคนบางกรณีนะสำหรับคนที่คุณรักนะคะ คนของคุณนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างจะมีความสับสนใน ใน ในชีวิต ในตัวเอง ในความคิดนะคะ ไพ่มูนนะคะ หรือไพ่พระจันทร์เป็นไพ่ของการความคลุมเครือ ใช้เป็นคำว่าคลุมเครือนะคะ ทั้งเรื่องความคิด การตัดสินใจ ในที่นี้ความรักก็อาจจะหมายถึงเขาก็ยังไม่แน่ใจ เรื่องบางเรื่องบางอย่างเหมือนกัน หรือตัวเขาเองอาจจะมีอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้คุณรู้อยู่ก็เป็นได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อันนี้เป็นแค่พลังงานหลักๆนะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านความคิดนะคะ ล้วงลึกความคิดของคุณกับเขาในช่วงต่อไปนะคะ ส่วนณตอนนี้ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยก็เป็น The Moon ใช่ไหมคะ มันก็เลยมีผลทำให้สถานการณ์ความรักของพวกคุณนะมันอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเหมือนกันนะ เหมือนในความรักครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ หรือถ้าไม่ได้หมายความว่าต้องเลือกทางใดทางหนึ่งก็คือการประคับประคองกันไปค่ะ ความพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเดินไปต่อได้หรือมันยังอยู่ได้นะคะ หลักๆจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของคุณทั้งคู่กันนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆชาวตุลรู้สึกยังไงกับ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวขอไพ่อีกสักสองใบนะคะ จะได้ เข้าใจสถานการณ์ละเอียดขึ้นนะ เพื่อนๆคะ มันมีไพ่ Death ออกมานะคะ เราก็เลยอยากจะเปิดไพ่เพิ่มเพื่อจะ clarify Death นิดนึงนะคะ ว่ามันหมายถึงยังไงนะ ขอไพ่เพิ่มให้กับไพ่ Death นะคะ โอ้ มีไพ่ Devil ขึ้นมาอีก พูดถึงไพ่ที่ออกมานะคะ เรา ค่อนข้างมองความรู้สึกของคุณว่ามัน มัน คุณค่อนข้างจะ ลำบากใจนะคะ จะ จะตัดสินใจลำบากเนาะจริงๆด้วยตามสถานการณ์นะคะเหมือนกับความรักครั้งเนี้ยคุณก็อยากจะทำให้มันสำเร็จนะอยากจะให้มันไปได้อะแต่ด้วยความที่ความรักครั้งนี้มัน มันเกี่ยวข้องกับคน มากมายหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเนื่องจากมันมีไพ่สามดาบสามเหรียญขึ้นมานะคะขออนุญาตนะคะถ้าในบางคนบางกรณีนะอาจจะมีคน มากกว่าสองคนอยู่ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันเหมือนจะไปต่อได้ยากอะไรแบบนี้นะคะ อืม มันมีทางเลือกมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์หลายคนนะคะ อาจจะเป็นทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะ นิ่งๆ ตอนนี้อยู่ในมุมของตัวคุณเอง คุณใช้ความคิดนะคะ คุณใช้เวลา คุณมอง คุณตัดสินใจประเมินอยู่ว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ครั้งนี้ดี แต่ถามว่าคุณ คุณยังหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม คุณหวังอยู่นะคะ แล้วก็คุณหวัง เนื่องจากคุณรู้สึกกับเขา ค่อนข้างมีความผูกพันกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมากนะคะ มีความรู้สึกต่อกันมากเลย แล้วคุณอาจจะอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ดีกว่า เอาเป็นว่าคุณคาดหวังให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนไหม เรามองว่าคุณรู้สึกว่ามันคลุมเครือ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในความรู้สึกของเขาบ้างนะคะว่า สถานการณ์ความรักในครั้งนี้ตัวเขาเองเขารู้สึกยังไงนะคะ ขอไพ่ความรู้สึกความคิดของเขานะคะ คนที่เพื่อนๆชาวตุลคิดถึงคนรักของเพื่อนๆนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเขาก็เป็น The Moon นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เท่าที่เรามองนะคะ มัน เรารู้สึกเหมือนคุณสองคนต่างคนต่างก็ มี มีคนที่เป็นตัวเลือก อยู่อะ คือ อาจจะทั้งสองคนทั้งคุณและเขายังไม่ได้มีใคร ตัดสินใจชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถามว่าเขามีความรู้สึกให้กับคุณไหม เขามีนะคะ เขามี สองถ้วย เขามี Lovers ขึ้นมา แล้วก็มีสี่ไม้เท้าที่มีความรู้สึกว่าเขา เขามองความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันน่าจะไปได้ไกลนะ ถึงขั้นที่ คือคุณสองคนมีความผูกพันต่อกันเงี้ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่ทางคุณอาจจะเป็นความเสน่หา ทางเขาน่าจะเป็นความรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเหมือนมีอนาคตร่วมกันกับคุณ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างมี passion กับตัวคุณมากนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเองเขาก็ยัง เจ็ดถ้วยก็เป็นเรื่องของของความปรารถนาอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันก็สามารถแสดงถึง การที่คนคนหนึ่งยังยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจ คือเหมือนเขาคิดถึงหลายๆอย่างอยู่ในหัว หรือเป็นไปได้ว่าเขาก็มีตัวเลือกในชีวิตของเขาเหมือนกัน อะไรแบบนี้ค่ะ หรือเขามีความปรารถนาความต้องการในด้านอื่นในหลายๆเรื่องเลย ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร หรืออาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาเลือกคุณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไพ่ทั้ง Lovers ทั้งทั้งสองถ้วยอ่ะ มันแปลอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะแปลได้หมายถึงการมี มี ทางเลือกในความรักเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะเรามองว่า ความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะค่อนข้างจะคล้ายๆกัน แล้วอ่านจากไพ่ที่เป็นพลังงานหลักอ่ะ เหมือนว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันยังต้องมีการเลือกการตัดสินใจอยู่นะคะ เราว่าตัวคุณน่าจะรู้ดีที่สุดนะว่าสิ่งที่เราพูดกำลังหมายถึงอะไรนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของทางเลือกในความรักมากกว่า นะคะ แต่ถามว่าคุณสองคนนะอยากให้ความรักครั้งนี้มันไปได้ต่อไปหรือเปล่า แล้วคุณมีความรู้สึกต่อกันไหมมีค่ะ มี คุณก็อยาก เอาชนะใจเขา อยาก อยากทำให้ความรักครั้งนี้มันสมหวัง เขาเองเขาก็เหมือน มองว่าเขากับคุณก็สามารถที่จะพัฒนากันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมให้กับเพื่อนๆชาวตุลดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาดูกันว่ามันจะยังคงเป็นสถานการณ์ของ ของ ทางเลือกของความคลุมเครือในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคะขอไพ่สถานการณ์ความรัก ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมให้กับเพื่อนๆชาวตุลหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เรามองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีคน คนหนึ่งอยากพยายาม อีกคนหนึ่งอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ออกแนวจะปฏิเสธด้วยซ้ำนะคะ เหมือน เหมือนเหนื่อยแล้ว เหมือนรู้สึก ที่ผ่านมามันอาจจะจะหนักหนา อาจจะปวดหัว อาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้อยากพักไว้ก่อนนะคะ อยากพักเรื่องความรักความรู้สึกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อให้มีใครเข้ามาก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร ยังไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็ดูเหมือนค่อนข้างที่จะมีกำแพงนะคะ เหมือนค่อนข้างที่จะตั้งการ์ดปกป้องตัวเองป้องกันตัวพอสมควรนะคะ แต่คนคนนึงก็รู้สึกอยากเข้าหา อยากมาพูดคุย อยากที่จะประคับประคองพยายาม แม้ว่ามันจะมีปัญหามีอุปสรรคก็อยากจะไปต่อนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์ของเดือนมีนาคิดว่ามันจะมีความพยายามในการสื่อสารกันระหว่างคุณสองคนนะคะ ยังมีการ อา อาจจะมีการส่งข้อความหา การทักหา หรือว่าอาจจะมีการคอยสอดส่องแอบดูระหว่างพวกคุณอยู่ แต่เรามองว่า บางคู่นะคะก็อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ ยังประคับประคองกันไป แต่บางคู่อาจจะนิ่งๆ รอดูสถานการณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือมันก็ค่อนข้าง เชื่อมโยงกับไพ่แรกนะที่มันมีในเรื่องของ The Moon นะคะ เป็นความคลุมเครือ แล้วก็มีไพ่ของสองเหรียญเป็นการทางเลือกการตัดสินใจ ก็คิดว่าสถานการณ์ของพวกคุณอยู่ในการ การคิดการประเมินสถานการณ์มากกว่า เพราะว่าตัวคุณเองก็เหมือนมีความเป็น Hermit นะคะ ค่อนข้างจะจำศีล จำศีล จะเงียบ จะ จะใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูไพ่คำแนะนำนะคะ จาก Oracle แล้วก็ Romance Angel นะคะ ว่าจะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆในช่วงนี้ยังไงบ้างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีการต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่นะคะ มีใครที่มีทางเลือกที่กำลังจะต้องเลือกความรักนี้มันจะไปต่อยังไงนะคะ แล้วก็ขอไพ่เพิ่มนะคะ ให้กับคำแนะนำของ Oracle Work Your Light นะคะ จะเป็นไพ่ที่ให้คำแนะนำดีๆนะ ว่าจะทำยังไงนะคะ คุณถึงจะเข้าใจความรู้สึกส่วนลึกของตัวเอง แล้วจะทำยังไงที่จะทำให้คุณได้พบทางสว่างในชีวิตคุณนะคะ ความสดใสในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Oracle อีกใบนะคะ ก็คือ Sacred Traveler นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทางนะ อธิบายว่าตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงไหนของการเดินทางของชีวิตนะคะ ให้คำแนะนำดีๆกับคุณนะ ดูว่าไพ่ Sacred Traveler นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ไพ่ทั้งสามใบนะคะ Oracle ทั้งสามแบบนะ ให้ความหมายไปในทางที่ดีนะคะ ให้ความหมายไปในทางที่ดีมากเลยนะคะ ไปในทางเดียวกัน คือเป็น เป็นคำตอบในเชิงบวก ให้พลังงานบวกนะคะ อย่างที่เราอ่านให้เพื่อนๆน่ะ สถานการณ์ของเพื่อนๆมันมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะ หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทางเลือกการตัดสินใจ ใครบางคนยังตัดสินใจไม่ได้ หรือตัวคุณเองเป็นทางเลือกสำหรับเขาเป็นตัวเลือก หรือเขาเป็นตัวเลือกสำหรับคุณนะคะ แต่เรามองว่าในไพ่ความรู้สึกคุณ คุณอยากให้ความรักครั้งนี้มันไปได้ ต่อไปเขาเองก็เหมือนกันนะคะ คือถ้าคุณทั้งสองคนนะสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าคุณต้องการกันและกัน แล้วคุณสองคนเป็นคนที่ใช่แล้วจริงๆ เราเลือกกันและกันนะคะ ความรักครั้งนี้มันสามารถพัฒนาไปได้ถึงการแต่งงาน ไพ่ Romance Angels ออกมาย้ำแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางเลือกเรื่องมือที่สามเลย เพียงแต่ว่าตัวเขาเองหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตที่ต้องไปจัดการนะคะ แล้วก็ทำให้ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังวุ่นวายจัดการกับชีวิตอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณสองคนตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะ สุดท้ายเลยนะคะ ถ้าในกรณีที่แย่นะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือก หรือว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้เดินหน้าไปในที่สุดสรุปสุดท้ายนะคะ Wedding เนี่ยมันก็มีความหมายอีกในหนึ่งเหมือนกันว่าให้คุณมีความหวังไว้นะคะว่าถ้าถามว่าคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานไหมในชีวิตนี้มีค่ะ มันเป็นความหมายในเชิงแบบนี้นะคะ ประกอบกันกับไพ่ทั้งสองใบ คือไพ่ที่บอกให้คุณมองโลกในแง่บวกค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะของ Work Your Light Oracle เนี่ย Pillar of Light นะคะ เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยมี คุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองนะคะ คือคุณอาจจะไม่ต้องการที่จะฟังคำแนะนำจากใครหรือว่า ให้ใครช่วยในการตัดสินใจ เพราะว่าพลังงานคุณนะเป็น Emperor อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพียงแต่เขาให้คุณมั่นใจในการตัดสินใจหรือในความคิดของตัวเองค่ะ เขาแค่ให้คุณมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาจากตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นแสงสว่าง ให้กับตัวคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณมีคำถาม คุณไม่จำเป็นจะต้องไปถามใครหรือให้ใครแนะนำให้ใครช่วยเหลือนะคะ เราว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีความสามารถในเรื่องนี้ คุณเป็นคนเด็ดขาดชัดเจนในความต้องการของตัวเองอยู่แล้ว คุณเหมือนเป็นจักรพรรดิ อะไรที่มันเหมาะสมกับคุณ คุณรู้ อะไรที่มันคู่ควรกับคุณ คุณรู้ เราว่าไพ่นี้ต้องการมายืนยันนะคะ Grace and Gratitude เนี่ย เขาแค่ต้องการให้คุณชื่นชมแล้วก็มีความสุขกับทางเดินของคุณ อย่างที่เราบอกว่าไพ่ชุด Sacred Traveler เนี่ย เป็นเรื่องของการเดินทางของชีวิตคนใช่ไหมคะ เขาก็ให้กำลังใจคุณนะว่าที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าในทางเดินของคุณมันจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาหรือมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ที่คุณคิดอย่างเงี้ยค่ะ เขาให้คุณมองทุกอย่างเป็นเรื่องดี เขาแค่อยากให้คุณรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณกับทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้คุณเดินไปข้างหน้าแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าคุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ความรู้สึกของคุณมีเรื่องของการอยากได้รับชัยชนะถูกไหมคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิต เรามองว่าเนี่ยคือคำตอบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณกับทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทั้งดีและร้ายนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ความสำเร็จชัยชนะมันจะมาถึงมือคุณนะคะประมาณนี้นะคะ เป็นความหมายเรามองว่าสรุปสุดท้ายมันคือมันคือ message หรือข้อความว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอน ไม่ว่าณตอนนี้อนาคตหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอะมันอาจจะยังไม่ได้มาณตอนนี้นะคะ มันอาจจะไม่มีคำว่าได้เลยกระทันหันทันทีนะคะ แต่ถ้าคุณคาดหวังชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ไปถึงขั้นการมีคอมมิตเมนต์หรือการแต่งงานกับคนรักของคุณนะคะมันจะเกิดขึ้นแน่นะคะ เพียงแต่คุณต้องมีความเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนนะคะ ค่ะ เราก็อวยพรให้เพื่อนๆชาวตุลนะคะ ได้สมหวังแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณตั้งใจตั้งมั่นนะคะ แล้วก็ต้องการนะ ขอให้ผ่านปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปจนสุดท้ายได้พบความสุขนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ